ให้แม่ดู
บุญรอด บำบัดบุญรอด ให้บุญรอดเดินได้ หมอมาสอนให้แม่เขานวดให้ลูกเขาตอนเช้าค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้นวดแรงหรอก เอาคลำๆ ไป เพราะว่าขาบุญรอดมันแข็งเนาะ มันแข็ง แต่ตอนนี้นิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวดูวิธีการนวดบำบัด ก็อารมณ์เขาก็ไม่ได้อันนี้นะ อารมณ์ดีอยู่
ผม แม่ แม่ เข้าแม่มา เข้าแม่มา
ลองมา
มันงุ้มตลอด มันต้องคมนี่ลง เอ็นมันคืนนะจ๊ะ เอ็นมันคืน แต่คราวนี้ว่าแบบนี้ คมแบบตีนมันหงาย เห็นปะ มันจะอยู่จังซี่ เอาแต่ว่า แล้วก็เอามือลงมา มองนี้มันเป็นกัน ข้อต่อของการแล่น เฮ็ดให้มันหงายขึ้น ว่ามันงุ้มจังซี่ ถ้ามันงุ้มจังซี่มันบ่มีแฮงย่าง
แม่น มันงุ้มลง
ห้า หก อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 10
มันก็ยอม
จิบ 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 เคยเฮ็ดบ่จังซี่ ต้องเฮ็ดนะ ให้แอวมันยืด เนี่ย การยืดเอว โอ้
สบายบ่
ตุ้มออกแล้วเนี่ย โตแตกตุ้มออกแล้วเนี่ย เนี่ย ตรงนี้มันชื่อกัน ซอยบางนี้ ซอยสะโพก เขาบ่ต้องเฮ็ดแฮง เฮ็ดมันเล่นๆ ไป เฮ็ดหยอกมัน เฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆ มันก็คลายไป การนวดเด็กน้อยบ่จำเป็นต้องไปตั้งใจเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ก็ค่อยๆ ปัด ค่อยๆ คลึงๆ เอา
คลำไปนะ
โอ้ จนนี้นางนั่น ว่าไปหาแหม่มเนาะล่ะ มันดีใจ มันตบมือเสีย มันได้ไปนวด มันมีแฮง มันฮ้องอะ เดี๋ยวนี้เว้าได้แล้ว ย่างได้แล้วเดี๋ยวนะ
แน่
ดีใจนำเขาจังหวะ เป็นสาวงามสำเร็จเดี๋ยวนี้
บุญรอดก็เป็นบ่าวอะ
เป็นบ่าวแท้ๆ เป็นบ่าวแท้ๆ คอเริ่มแข็งแล้วเห็นบ่ ถ้าตรงนี้แข็ง คอก็จะแข็งไปอีก
โอ้
เอาละ แข็งแล้ว แข็งแล้ว แข็ง
ตึม
แข็ง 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 แข็งแข็ง
ตึม
แข็ง เฮ้ย แข็ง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 
อืม
โอ้ยขึ้นมา แข็งตัว ขึ้นมา แข็งตัว โอ้ย
อ้วนเอ้ย
เอาไว้ที่นวดข้อให้บ่เนี่ย ไหนล่ะ
โอ้ยคือผู้เฒ่าแท้บัด
โอ้ย โอ้ยหัวใส่ละหัวน่ะ ป๊าดหัวแข็งขนาดนั้นน่ะ ปัดท้อนี่บ่ฟังไผเด้อเนี่ย
เอ้ย
บ่เบิดเท่านั้น
บ่ฟังไผเด้อหัวแข็งปะเนี่ยโอ้ยปู่เอ้ยหลานเจ้าเบิ่งเอาเด้อนี่หัวแข็งปะเนี่ยปัดโตปัดโตปัดโต
เอาแต่หูเจ้าของ
อันนั้นความด้วยเนี่ยความด้วยล่ะความลงด้วย
ตุ้ม
ความลงด้วย
ตุ้ม
เอาความมาเนี่ยเฮ้ย ความลงความลง ความลง
ตรงในเอวนะ
ความลงความลงความลงเสียไข่อันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่ใหญ่ขามัน
อ่า
ขามันต้องมันเสมอกันถ้าหัวเข่าส้นกันจังซี่ เออเออเออว่าแต่โอ้ยเออเออเออ เออ สินวดดากให้ เออเออเออนวดดากไม่แห้งเด้อ เออสินวดดากให้ เออบัดเนี่ย เนี่ยการนวดดาก
โอ้มันจะมีเฮียกับบุญรอด อุตส่าห์ได้แบบ
เฮ้ยมีแห้งแล้วนวดดาก ดาก นี่ลงไปถ้าบ่มีน้ำมันน้ำมันที่เฮาทาโตเบบี้อันไหนก็ได้
เบมี่ไม้
เออ
หมอยังมียาอยู่บนรอดเลย
ว้ายอาการหนักเนาะ
แค่อยู่
บ่ยามันคนละโต
สบายบ่บุกเนาะอ้ายสบายสบายสบาย มันจักกะจี
มันจักกะเหนียว
เออมันจักกะจี จักกะจีเบิดหัวอักอักย้ำขึ้นมาแม่นอย่างแรกจักกะจีข่อยเป่าท่อเป่าหยังหัวล่ะ
ที่รักกันเองคือผู้ชาย
เบิ่ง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 ขามันน่ะเบิ่งเบิ่ง กดจุดต่างๆ เนี่ย เนี่ย มองดากเจ้าน่ะยาย
อืม
มองเดียวกันเลยนี่ แทงลงมานี่
คักบ่บุญรอด
มันเป็นก้อนอยู่ นี่เด้อแม่กำ กำ เอามืออุ้มกำจังซี่ กำมัน เห็นบ่ เป็นก้อนบ่ กำ มันเป็นก้อน เป็นก้อน เออ เออ นั่นล่ะ เฮาเฮ็ดดีๆ นี่ สามเทื่อแล้วย่างได้ ขามันแข็งอยู่ แต่ว่าเอ็นมันเกาะกันซื่อ
ๆ มันพังผืดบ่
ข้างนี้ใหญ่ ข้างนี้มันน้อย ขาน่ะ
ข้างนึงเนี่ยมันส้นตีนมันน่ะ มันเนื้อจุกอีกจัก
ตีนมันบ่แจบ ตีนมันบ่ลวกจังซี่ มันต้องให้ตีนมันลงในสภาพของเอ็น
น้ำมันบ่ขาดตรงไหน
มีแฮงเด้อเพิ่น มีแฮงบ่ล่ะ
คือบ่ปากแต่ติ
มีแฮงบ่ มีแฮงบ่ มีแฮงเด้อเนี่ย เอ้ย มีแฮงดิ ยามอันเฮ็ดจังซี่ ปิ้นหม่องนี้ลงไป เฮาค่อยๆ เฮ็ด เฮ็ดเด้อ บ่ให้เอ็นหม่องนี้มันยืดนะ บอก อ่ะ งอมาก่อนละ งอไป อีจึ๊บ เสียบบ่ อ่ะ ข้างนี้บ่เป็นหยัง ข้างนี้ตบจังซี่ลง มันหงาย ให้เอ็น ค่อยๆ เฮ็ดไป มื้อหนึ่งสองมื้อ เฮ้ย หงายทวนแล้วเนี่ย หงายทวนแล้วเนี่ย ใส่เบิ่งแขนมาดูบัดเนี่ย เบิ่งแขนดูบัดเนี่ย
อย่า อันนั้นมันฮ้อนรถ อย่าใส่
เฮ้ย เฮ้ย
โตจง
มาเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จิบ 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 จ้ะ เอ็นมันก็นำกันเลยเนี่ย
เป็นเบิดโต จึงเบิด
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง เอาแขนมาดู แขนมาดู
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วย บ๊ายบาย
นั่ง